สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำ quest กันต่อนะครับ น้องฝ้ายจะมาหาที่บ้านไม่เห็นจะมาเลย อ่ามาแล้วครับนึกว่าไม่มา โอเคครับ อันนี้คือ quest กล่องมิติมหัศจรรย์อะไรของเอ่อฟ็อกซี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะให้เราไปลงเหมืองเนาะเราเคยเล่นแล้วรอบนึงนะครับ ก็แล้ว quest มัน fail ไปนะ เราก็ต้องไปเล่นใหม่นะครับ ไม่มีปัญหาครับจำได้ แต่ quest หลักที่เราตั้งใจจะทำวันนี้นะทุกคนนะก็คือ quest ของจิมครับ quest จิมและยูกินะ วันนี้จะเป็นวันที่เราจะมาคุยเขาครบห้าครั้งแล้วนะครับ เราก็มาปลุกเขาจากที่นอนวันที่ห้านะทุกคนนะ จึ๊บเห็นไหมครับ quest มันจะขึ้นว่า complete แล้วเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็คุยกับเขาต่อได้เห็นไหมโอเค เธอชนะเฮ้อมามาคุยกันนะ แต่ว่ามันเหงามาก เวลาที่มีเรื่องราวแต่ไม่มีแอลกอฮอล์นะ เออ อะไรของเขา เออ ถ้าหากเธอเข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดเลยนะ เอาละครับ เสร็จแล้ว เขาก็พูด เอ่อ ถึงเกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือนี่ครับ ไปเอาของมาให้เขานะทุกคนนะ หลายอย่างเลย ไม่ได้เกี่ยวกับแอลกอฮอล์เลยนะ เออ ก็คือเราไปหาแอนดี้ อ๋อ เอาของพวกนี้ไปให้แอนดี้เพื่อให้แอนดี้ทำเหล้ามาให้เขากินครับ หลังจากเราไปขุดแร่มาเราก็กลับมาหาแอนดี้นะ ซึ่งเขายืนอยู่หน้าบ้านครับเราคราวนี้ เออ ก็ทำคงทำ quest อะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอ้ จิมต้องการที่จะแชร์อดีตกับนายแล้วเหรอ มันเยี่ยมไปเลยนะอ๋อไม่ต้องห่วงเรื่องเหล้านะจะฉันจัดจัดการเองนะ อืม แต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการทำ มาพวกนี้ก็ อุ้ยเกลียด quest อะไรก็แบบรอไปทีละวัน นี่คือรอมาห้าวันแล้วก็ยังให้รอต่ออีก แอนดี้ไวน์ฉันล่ะ ได้หรือยัง โอ้ ได้แล้วนี่ของนาย เรียบร้อยครับทุกคนครับ เราได้ไวน์แล้ว แล้วก็คลิกไปที่ quest หลักนะครับทุกคนครับ หลังจาก โอ้โห ต้องรอ รอเวลาสามทุ่มนะครับทุกคนครับ ไปเจอกันที่ชายหาด โอ้โห เอ้ย มืดตื้อครับทุกคนครับสามทุ่มละ โอเค เขาบอกว่ารอจนสามทุ่มมาเจอกันที่ชายหาด กดติดตามไปนะครับทุกคนครับ เผื่อมันเจอนะ เขาให้มันเขาจะพาเรามาตรงนี้นะครับ เออ แต่จิมไม่มาว่ะ แย่ละ แย่ละ เวลาได้ แต่แต่จิมไม่มีไม่มีจิม หรือว่าเราต้องออกไปจากนอกแมปแล้วกลับเข้ามา มันจะได้เข้า cutscene โอ้ใช่จริงๆด้วยทุกคนโอ้โหมันมันรอ เกือบพลาดเกือบพลาด ต้องออกไปจากนอกแมปแล้วกลับเข้ามานะครับโอ้เกือบพลาดแล้ว ฉันน่ะยูกิ เจอกันที่งานจัดแสดงของฉัน ตอนนั้นน่ะฉันนั้นอยู่ตัวคนเดียวนะ แล้วก็ยังกังวลเกี่ยวกับโลก ตอนนั้นคิดว่าไม่มีที่ไหนที่จะเหมือนกับบ้านของเรา ฉันน่ะได้แต่วาดรูปไปเรื่อยๆทำงานหนัก จนในที่สุดฉันก็ได้จัดงานแสดงของตัวเองขึ้นมา ตอนนั้นฉันก็ได้เจอเธอแล้วฉันก็ปริ้น โอ้แม่สาวคนนั้นก็คือยูกิ ฉันน่ะเชิญเธอไปเป็นนางแบบของฉัน เราน่ะ ทำงานด้วยกัน อยู่นานเลยนะ งานของฉันนั้น ก็เน้นไปที่เธอนะ ในที่สุดฉันก็ขอเธอแต่งงาน โอ้ my god ไม่มีใครรู้เลยว่าการแต่งงานนั้นมันจะทำให้ทุกอย่างล่มสลายลง เขาก็เมาแล้วก็เงียบไปนะ เสร็จแล้วเราก็เลยกลับบ้าน แล้วพรุ่งนี้ เราจะมาหาเขาอีกครั้งหนึ่ง ได้เวลานัดกับจิมแล้วนะครับ เราก็วาร์ปไปที่ ชายหาดนะทุกคนนะ เออ ให้มันตัดเข้า cutscene เลยนะครับ สวัสดีจิม ฉันมาแล้ว เออเมื่อวานเราเล่าถึงไหนแล้วนะ เออขอฉันนึกก่อน หลังจากที่เราแต่งงานกันนะนะ เออ หลายอย่างมันก็เปลี่ยนไป เพราะว่ามุมมองของเรานั้นที่เราจะจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ระหว่างฉันกับยูกิมันก็ยุ่งเหยิงไปหมด เราทะเลาะกันนะนะ ฉันน่ะอยากให้เธอมาตั้งใจเป็นแม่ที่ดี ฉันน่ะตั้งใจว่าจะคุยกับเธอดีๆนะ แต่กลายเป็นว่า คืนนั้นเธอไม่กลับบ้าน พอฉันถามว่าทำไมเธอไม่กลับ เธอก็บอกว่าเธอแฮงก์จากการไปปาร์ตี้มานะ เราก็เลยทะเลาะกันใหญ่มาก สุดท้ายแล้ว ยูกิก็จากไปนะ พร้อมกับข้าวของของเธอ ทิ้งแต่โน้ตไว้ให้ฉัน ครึ่งปีต่อมาเนี่ย ฉันกลับมาที่หมู่บ้าน ฉันน่ะพยายามที่จะเริ่มต้นชีวิต ชีวิตที่มันยุ่งเหยิงของฉันน่ะนะ ใครจะไปรู้ล่ะ ไม่กี่ปีหลังจากนั้นเนี่ย ยูกิก็มาบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องของจัสตินนะ ฉันน่ะไม่ทันรู้ตัวเลยว่าตอนที่เธอจากไปนั้นเธอกำลังท้องอยู่ ฉันน่ะค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ในเรื่องนี้นะ ฉันน่ะฝันว่าจะกลับมามีชีวิตที่สวยงามอีกครั้งนะ ที่เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน เพราะว่าฉันนั้นยังรักเธออยู่ แต่ฉันน่ะไม่ได้คิดเลยว่าการที่เธอมาครั้งนั้นนั้นไม่ได้คิดจะมาอยู่กับฉันหรอก เธอแค่อยากจะให้ฉันเอาจัสตินไปเลี้ยงให้เธอนะ เธอให้คุณค่ากับงานของเธอมากกว่าทุกสิ่ง บางทีเนี่ย เธออาจจะมีเหตุผลบางอย่างก็ได้นะ ฉันก็ไม่รู้นะ ฉันน่ะสับสนไปหมดแล้วตอนนี้ ฉันขอเวลาคิดสักสักหน่อยแล้วกันนะนะ quest หลักนี่มันคงไม่มี fail หรอกใช่ไหมทุกคน ตอบผิดตอบมั่วนี่มี fail อีกหรือเปล่า เออ เอาละครับ ต่อไปเราก็ไปบอกจัสตินครับ เกี่ยวกับข่าวดีนี้นะ ที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาอาจจะไปลองคิด เดี๋ยวเขาอาจจะคืนดีกันก็ได้นะ เฮ้ย จัสตินตำแหน่งมันอยู่ในโรงเรียนทุกคน ทำไมมันยังไม่กลับบ้าน นี่มันจะสามทุ่มแล้ว ดักรอหน้าโรงเรียนเลยครับ พ่อมันออกมาแล้วนะทุกคนนะ ลูกมันยังไม่ออกมานะครับ มันจะออกมาไหมเนี่ย อ๋อ ออกมาแล้วครับทุกคนครับ โอ้ การดักรอของเราได้ผลนะ อ๋อ ฉันรู้แล้วนะ พ่อน่ะมันเป็นกี้เง่าจังเลยนะ เขาบอกว่าเขาไม่คิดถึงแม่นะ เห็นไหม เออ จริงๆแล้วเขาก็ยังคิดถึงแม่อยู่นะ อืม เดี๋ยวให้แม่เนี่ยไปกล่อมเขาดีกว่านะครับ แม่เนี่ยชอบกินชีนัสมูเส <laughs> อันนี้ก็คือน้ำปั่นอะไรสักอย่างนะทุกคนนะ ให้เราทำมาแน่นอนนะครับ เราต้องเอาไปให้เอลลี่ทำให้นะครับ ก็คงต้องวันพรุ่งนี้แล้วต้องรออีกหนึ่งวัน ถ้าสมมุติว่าถ้าเราเอาให้วันนี้ได้เราจะไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้นะครับ เราแค่ต้องไปตามหาเอลิโคครับ ซึ่ง quest มันนำพาเรามา เฮ้ย เอลิโคดึกดื่นป่านนี้ไม่ยอมกลับบ้าน เธอพากันไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อ๋อเดี๋ยวนี้มันกลางคืนมันพากันมาที่บ่อน้ำร้อน อ๋อนี่พี่เพิ่งเคยมาครั้งแรกว่า โอ้โหตอนนี้ทุกคนมากันที่บ่อน้ำร้อนตอนกลางคืน ด้วยเหรอนี่ อ๋อ นี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ฉันมาเห็นพวกเธออยู่ที่นี่เนี่ยตั้งแต่ทำบ่อมาเนี่ย เออวันศุกร์นะครับมันจะมาแช่บ่อน้ำร้อนกันตอนกลางคืน อ่ะแล้วเราก็มาขอให้เอลิโคทำน้ำมูเช่อะไรสักอย่างนะครับทุกคนครับ อ้าวแล้วก็ได้อย่างรวดเร็ว ได้มาแล้ว ไม่ต้องรอถึงเช้าโอเคดีมาก ต่อไปก็เอากลับไปให้จัสตินนะทุกคนนะ แต่ถ้าเราขึ้นมาข้างบนเราก็จะเจอเจ้าพวกเพื่อนๆเราอีก สองสาม ตัวอยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ พี่ก็จะเอากั้งมาให้เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วเราจะแบบคลิกมันได้ไหมเนี่ย อ่าโอเคครับเอากั้งมาให้นี่แน่ เรียบร้อยครับทุกคนครับเข้าไม่ได้ครับต้องรอพรุ่งนี้จนได้ อ่ะจัสตินฉันได้สิ่งที่นายต้องการมาแล้ว เรารีบไปหาแม่นายกันเถอะ ฮะ เดี๋ยวจัสตินเขาจะไปหาเองครับเราแค่รอข่าวดีวันพรุ่งนี้โอ้ยเมื่อวานมันไม่ทันมันมืดก่อนพอมาให้เช้าก็ต้องรออีกวันหนึ่ง อ๋อโถเอ้ย quest มันช่างแบบซิกแซก หลอกล่อเราเสียเหลือเกิน อ้าวแล้วทำไมจัสตินร้องไห้อ่ะ แม่กินเค้ก แต่ว่า เธอร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะ เออช่วยไปปลอบแม่หน่อยสิ โอเคได้ได้เดี๋ยวฉันจะรีบไปปลอบแม่เธอเองนะจัสติน โอ้ขอบคุณมากเลยนะ แล้ว แล้วยังไงครับ เราต้องจีบยูกิให้ถึงหัวใจสามดวงก่อน quest โอ้โห ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เฮ้ยไม่ใช่ยูกิร้องไห้แล้วกูเนี่ยร้องไห้อะไรวะเนี่ย